สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสะเดาที่เหลือนะคะ มาชวนมิลินกินค่ะ มินทำอร่อยมากทุกคน อันเนี้ยมินก็เลยเสียดายมินก็เลยแบบมาทำคลิปต่อนะ อันเนี้ยคือเป็นคลิปที่แล้วที่มินกินไปนะคะ เนี่ย สะเดา ขมๆเลยค่ะ จิ้มแบบนี้ มันก็กินคู่กับ
ขอลอง หนูขอยังไม่กินนะขอลองชิมแบบสด
เป็นไง เป็นไงคะ
ๆรู้สึกมันแบบว่า ฝาดฝาดอ่ะ
สะเดาที่ไหนฝาด
มันไม่ขมมันฝาด
ลิ้นเจ้มีปัญหาแล้วทั้งนั้นอะ
มันขมผสมฝาด
ชอบน้ำจิ้มมาก ทำน้ำปลาหวานเองอร่อยมาก ชื่ออร่อยคืออันเนี้ย
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันขมกว่ามะระอีก
กินไหม อย่างนี้เลย แล้วก็กินกับพริกแห้ง
พริกแห้งเผ็ด เราดูมาเมื่อกี้
น่ากินเหรอ
ใช่
มิ้นชวนกินแล้วนะ เขาไม่กินเองนะคะ
ใช่หนูอิ่มแล้ว
แล้วมิลินนะเขาเป็นคนที่ชอบดูมิ้นกินอยู่แล้ว ด้วยความที่เสียดายน้ำปลาหวาน
พริกแห้งมันเป็นยังไง เผ็ดไหม เผ็ดเหรอ
กินดู เป็นไง
ยังเผ็ดเลย กินไปจี๊ดเดียว ดีนะที่ไม่กินคำ ไม่งั้นตายเนี่ย เผ็ดอะเผ็ดผสมขม
วางไว้ อร่อย
อันนี้คือปลาใช่ไหม ขาลังชิมแน่
จระเข้
ฮะ แน่ใจนะไม่ใช่จระเข้ อืมอร่อย
หอมๆเลยค่ะ
ปลาอะไร
ปลาดุก
อืมอร่อยมาก
ปกติเขากินกับข้าวนะ กินเล่นแล้วอร่อย อันนี้มื้อเย็นนะคะไม่อยากกินข้าวค่ะทุกคน ก็เลยกินดอกสะเดาเล่น
กินดอกสะเดาเล่นอย่างโหด
โหดไหม
โหด
ปลาก็อร่อย
ใช่หนูชอบปลา
ซื้อมากำละ10 บาทเอง บางเจ้า20 บาท เป็นปกติเลยนะถ้า20 บาทนี่คือไม่ได้แพงนะคะเป็นราคาปกติของเขาแต่เนี้ยคือเขาเหลือกำสุดท้ายเขาขายให้มิ้น10 บาท
ทำไมถึงเหลือกำสุดท้ายถึงต้องขายให้10 บาทอ่ะ
พ่อค้าบอกจะรีบกลับบ้านละ
อ๋อ วาลาบอกว่ากลุ่มวาลาคือมีน้องป.3อ่ะคนหนึ่งใช่ไหมคือตอนนั้นอะเขาจ่ายเกินมา คือบอกว่าตอนนั้นอะวาลาเขาจะ ทำเงินให้เงินทอนแต่ว่าน้องเขาว่ารีบเกินจนน้องเขาบอกไม่เอาเงินทอนแล้วครับแล้วเขาก็ไปเลย
เอา
คือ <laughs> อย่างดี
นี่แต่ เหมือนพอสเลยอะ สะเดาอร่อยมาก มีคนขอมาบ่อยมากไอ้สะเดาน้ำปลาหวานเนี่ยจัดให้เลยค่ะ2 มื้อ กระเทียมเจียวก็หอมเจียว คุ้มอะ ทำทีนี้มิ้นกินคุ้มอะหมดจาน เป็นคนที่ไม่เคยทิ้งของเลย กินทุกอย่าง กินให้หมด ไม่ได้งกนะ แต่ว่าเห็นคุณค่าของของค่ะ เมื่อก่อนนี้กว่าจะได้กินนะ แบบ ต้องประหยัดสุดๆ กินทั้งก้านแข็งๆ เนี่ย นี่ค่ะ ฉันเกิดมาใช้ชีวิตคุ้มละ กินฉันจนเกลี้ยงเลย ก่อนหน้าเนี้ย ทำไมมินไม่เข้าใจ ทำไมมินไม่ทำเอง มันง่ายไง พอเราไปซื้อมันได้ปลาดุกย่างมาด้วยอะไรเงี้ย คือพร้อมน้ำจิ้มอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อทุกครั้งเลย ไม่เคยทำเองเลยค่ะ ทำขายได้เลยนะจริงๆ คือมิ้นกินโหดมากอะทุกคน มันอร่อยอะ ถ้าไม่อร่อยมิ้นก็แบบไม่สามารถแบบกินได้ขนาดนี้นะ มันแทบจะเลียถ้วยอยู่แล้วเนี่ย อร่อยมาก จะบอกโคตรอร่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ด่า แม่บอกเวลาอร่อยนี่อร่อยเฉยๆไม่ได้ใช่ไหม ต้องโคตรใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ ทุกคน เหลือแต่อันนี้มัน เหลือแต่กิ่งก้านใบ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 ของการกินสะเดานะคะ ก็คือเป็นมื้อเดียวกันนี่แหละ พอดีมันเหลือก็เลยมาจัดการให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ